เที่ยวกับแม่ EP 14 ในวันนี้ บีจะพาเพื่อนๆ แวะจิบกาแฟที่คาเฟ่ลับๆ ที่จะไม่รับอีกต่อไปย่านบางซ่อนกันนะคะ คาเฟ่ลับๆที่ไม่รับร้านนี้มีชื่อว่าร้าน Now Open ค่ะ พิกัดร้านตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดยิปซีเก่าใต้ทางด่วนศรีรัช เวลาเปิดปิด 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม หยุดทุกวันพุธ ถ้าใครจะมาก็อย่าลืมเช็ควันและเวลากันด้วยนะคะ ภายนอกร้านบรรยากาศดี รายล้อมไปด้วยต้นไม้ฟอกอากาศนานาชนิด เป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่รักต้นไม้เหล่านี้กันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งไปตอนเช้าด้วยแล้ว อากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ ส่วนภายในร้านนะคะ การตกแต่งจะผสมผสานกันระหว่างสไตล์ลอฟท์ โมเดิร์น และวินเทจหน่อยๆค่ะ มีมุมให้เราเลือกถ่ายรูปเช็คอินลงโซเชียลได้ไม่เบื่อกันเลยล่ะค่ะ แถมมีปลั๊กไฟให้สำหรับคนที่ชอบมานั่งทำงานร้านกาแฟเงียบๆคนเดียวแบบนี้ คือตอบโจทย์ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ที่นี่มี 2 ชั้นนะคะ พอตกข้ามหน่อยชั้น 2 ก็จะเป็นร้านคราฟต์เบียร์และไวน์ บรรยากาศอบอุ่น เหมาะกับการพาเพื่อนมา hang out กันแบบสบายๆกันเลยล่ะค่ะ ในส่วนของอาหารนะคะ นอกจากจะมีกาแฟหอมๆแล้ว ยังมีอาหารสไตล์ฝรั่ง เบอร์เกอร์ และสปาเกตตี้ให้บริการอีกด้วยล่ะค่ะ ในส่วนการรีวิวของวันนี้นะคะ ขาดตกบกพร่องสำหรับมือใหม่ก็ขออภัยกันด้วยนะ อุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรมากนะ มีแค่มือถือเครื่องเดียวในการอัดตัดต่อนะคะ ต้องขออภัยด้วยหากดีไม่ดียังไงติชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย